เรียนจบมาแล้วก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
ครับ
ได้ประมาณจักสามสี่เดือน ก็เลยคิดว่ามันมันมันเป็นเหมือนเข็มนาฬิกาเฮ็ดงานเช้าเฮ็ดงาน กลับมานอน มื้อวันหยุดเราก็ต้องกลับมาซักผ้ามานี่
ครับ
เงินเดือนที่เราได้นี่มันสิอยู่ประมาณหมื่นแปดถึงสองหมื่นสองแม่นมันเหมือนเข็มนาฬิกาวนเวียนกลับมาอยู่ที่เก่า
เออๆ
แล้วมาส่งให้อยู่บ้านนี่เดือนละสองสามพัน ทั้งที่เรียนมามันสี่ปีมันใช้เวลาโดน แต่เป็นหยังเราคือบ่กลับมาคิดบ่บ่ได้มาทบทวนเจ้าของเบิ่งก็เลยก็เลย
สวัสดีครับพี่น้องครับพาพี่พาน้องไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มนกกระจอกเทศ แห่งอำเภอเมืองพล จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องส่งต่อความรู้แล้วก็เป็นแนวทางครับพี่น้องครับ ติดตามรับชมครับพี่น้องครับผม
เขาสิแนะนำไป
อ่ะเร็วมาเร็วก็จะมีเทิงหงส์เทิงปลาในสระอ่ะอันนั้นจะเป็นหงส์ขาว อันนี้เป็นหงส์ดำ ฝั่งพุ่นก็มันมีคอกที่ฟักอยู่ก็มี
ครับผม
อยู่ในนี่ก็มี
เจตนาเลี้ยงไว้คือ
มันเป็นสัตว์สวยงามแล้วก็เป็นสัตว์มงคลแหมค่ะ
อ๋อครับ
แม่นก็คล้ายๆสัตว์เลี้ยงทั่วไปล่ะค่ะ แต่สำหรับไอ้นี่ก็เอาไว้เป็นแบบของประดับจั่งซี้แหมค่ะ
อืม
แม่น
เลี้ยงในบ่อในสระเรานี่เนาะ เนี่ยเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ บ่อสระเราก็มีปลาอยู่แล้วก็เลยเอาหงส์มาลง ก็จริงจริงก็บ่ได้อยากเฮ็ด
อืม
เอ่อ เฮ็ดธุรกิจดอกค่ะ อันนี้ก็ว่ามันสวยสวยงามงาม แต่ถ้ามันมีผลผลิตแล้วมันก็ขายลูกได้จั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อ ดีเนาะครับ
แม่น
นี่เนาะครับตอนเอามาเลี้ยงตอนตัวน้อยน้อยรึตัวใหญ่ครับ
ค่ะ อ่า หนูเริ่มจากลูกทั้งนั้นเลยค่ะ <laughs> ต้นทุนมันบ่
<laughs> เริ่มจากลูกตัวน้อยอย่างเดียวเลย
ค่ะ ต้นทุนมันบ่สูงแหมอ้าย
อ๋อ ครับ
แม่น มีเงินก็ค่อยซื้อไป ค่อยเก็บทีละโตสองโตไปมันก็เริ่มมาหลายเอง
จักปีแล้วครับ เลี้ยงจักปีแล้วครับนี่
หงส์หนูเริ่มได้ประมาณสามปีค่ะ
ตัวนี้สามปีบ่ครับนี่ครับ
แม่น
ป๊าด
ก็ลางเที่ยก็ได้ตัวใหญ่มานำแหน่ ตัวน้อยมานำแหน่จั่งซี้ล่ะ
ได้
เอาไปเอามามันเลยออกลูกเองใจจริงอะ
ได้ได้แบ่งไป ได้แบ่งไป
อูแบ่งหลายแล้วค่ะ
ดิ
จนตอนนี้ว่ามันเหลือน้อยแล้ว ตอนนี้เหลืออยู่ยี่สิบกว่าตัว จริงจริงอะมันหนูมีอยู่สามสิบกว่า สามสิบสี่ตัว
ป๊า
ตอนนี้ก็เลยแบ่งออก
ด
แบ่งไปแบ่งมา เอาไปเอามาก็เลยเหลืออยู่ยี่สิบกว่าตัวเดี๋ยวนี้
อ๋อ แน่นอนแน่นอน อันนี้หงส์ขาว
แม่นค่ะ
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ตัวแม่ อันนี้
อ๋อ เอาลูกออกเต้าให้ลูกจะจะเทียบไปนี่
ยังบ่ทันได้ค่ะ
อ๋อ
ลูกบ่ทันได้ หงส์ขาวมันเพาะยาก
อืม
พุ่นก็ฟักไข่อยู่ที่เรามองเห็นอยู่ไกลไกล
อืม
ก็เป็น หงส์ดำ ก็เลยพอดีพ่อมาสบจังหวะเลาล้ม
อืม
มื่นล้มช่วงหน้าฝนนะ เลี้ยงแต่กี้เลี้ยงเป็ดไข่เป็ด ซี พี อะนะ
ครับ
ก็เลยพอมาล้มเสร็จปึ๊บก็เลยกลับมาเบิ่งพ่อว่าเออเดี๋ยวไปหาเฮ็ดงานอยู่บ้านก็ได้ แต่พื้นฐานอยู่บ้านนี่มันมักเลี้ยงสัตว์กันอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยอ้าย อ้ายรู้รักกันนี่ล่ะก็เลยรู้จักกันเพิ่นก็เลยแนะนำว่าน้องโบลองเลี้ยงเบิ่งบ่จักสามตัวจั่งซี้แหม
อ๋อนั่นคือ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 คิดอยากเลี้ยงจุดเริ่มต้นที่อยากเลี้ยง
แม่นจุดเริ่มต้นตรงนั้น แม่น ถามว่ามักบ่ก็บ่ได้มักแต่อยากซื้อมาแบบ คือแบบก็ซื้อมาซื่อซื่อนี่ล่ะอะไรอิหยังประมาณนี้บ่ได้คิดเชิงธุรกิจคิดแค่ว่าเออมันน่ารักมันเป็นตาเลี้ยงแค่นั้นบ่บ่ได้มีเรื่องธุรกิจเข้ามาบ่บ่ได้คิด
อืม อ๋อ
ซื้อมาก็ซื้อมาตัวน้อยน้อยว่าหั้นน่ะ
อืมครับ
ก็ไซส์นั้นก็อยู่ประมาณตอนนั้นซื้อมามันก็ราคาสูงแหน่เพราะว่ามันนำเข้ามาขายแหมอ้ายก็ตัวหนึ่งอยู่หมื่นสองจั่งซี้แหมค่ะ
อืม อืม ตัวละหมื่นสอง
แม่นค่ะแต่กี้มันแพงค่ะ
ตัวใส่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 ได้หลาย
ไซส์น้อยน้อยอยู่อยู่ฝั่งพู้นแม่นค่ะสมัยแต่กี้นะคันเว้าใหม่คือใหม่ก็คือประมาณเจ็ดปีที่แล้ว
ตัวน้อยๆนั่นนะ อ๋อ
ค่ะมันแพงก็ตั้งใจซื้อมาแล้วก็เลยบ่ได้ซีเรียสเพราะว่าเจ้าของเคยซื้อสัตว์เลี้ยงแพงกว่านั้นเราก็เคยซื้อจั่งซี้นะ
อืม อืม
มันก็ใหญ่ขึ้นเร็วเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือน
อืม
สี่เดือนก็ส่ำเราแล้ว
อืม
จั่งซี้นะพอสี่เดือนส่ำเราแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเออเอาตัวนี้ล่ะว่าเลี้ยงไปเลี้ยงมาชาวบ้านเขาก็ออกมาเบิ่งเราก็ถ่ายวิดีโอลง YouTube นำแหน่
ครับ
ถ่ายลงเพจลงเฟซนำแหน่ก็ผู้นั้นผู้นี้ก็ถาม
อื
ก็เลยกลายเป็นว่าเออได้ขายก็ซื้อมาจับเปลี่ยนขายไป
ม นั่นคือเลยเริ่มเริ่มขาย
แม่นค่ะ
เลี้ยงเลี้ยงที่แรกจะจักตัวครับ
เลี้ยงสามตัวค่ะ
สามตัว
ค่ะ
เอามาบู๊สามตัวกับสามหมื่นในต้นทุนแล้วเนาะ
สามหมื่นหกค่ะสามหมื่นหกสมัยแต่กี้แล้วแกแบบว่าเออได้เลี้ยงได้มักเลี้ยงได้ได้จับได้เบิ่งก็โอเคแล้วอายุก็พอพอกันกับคนล่ะค่ะแต่ว่าอายุเจริญพันธุ์น่ะตัวแม่ต้องสองปีตัวผู้ก็สองปีกว่าถึงสามปีค่ะ
อ๋อ
สเต็ปของหนูคือว่าหนูซื้อมาตัวนั้นมันตัวน้อยน้อยใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยหนูก็ขายออกไปแล้วหนูก็ซื้อมาใหม่หนูเน้นจำนวนโตแหมค่ะ
อ๋อ
ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปอยู่แบบเนี้ยจนมื้อหนึ่งมันเกิดเงินก้อนขึ้นมาหนูจั่งค่อยตู้มใส่พ่อแม่พันธุ์จั่งซี้แหมค่ะมันจั่งค่อยเอ่อเขาเอิ้นว่าจั่งใดมันเป็นทุนหมุนเวียนเนาะเพราะว่าต้นทุนเรามันบ่บ่ได้สูงอะค่ะแม่น
เออ อ๋อ อ๋อคือคือเป็นการนั่นต่อยอดเนาะ
ค่ะต่อยอด
ต่อยอดว่าอ่าเฮาเอาตัวน้อยมาเลี้ยง
แม่นค่ะ
คุณได้เนื้ออายุประมาณสองสามปีเฮาก็สามารถขยายตัวไปต่อ
ใจจริงก็เลี้ยงประมาณสี่ห้าเดือนหนูก็เริ่มปล่อยออกถ้าเป็นสมัยแต่กี้ค่ะแม่นค่ะ
เอาที่ เออๆครับครับอืม
หนูสิเฮ็ดสเต็ปนั้นเพราะว่าหนึ่งนกกระจอกเทศนี่มันกินซุมื้อถามว่ามันกินหลายบ่มันกินบ่หลายแต่ถ้ามันต่อยอดแล้วหนูได้กำไรหลายขึ้นหนูก็มองว่าหนูก็ไปซื้อใหม่มาก็ได้จั่งซี้แหมค่ะสมัยก่อนที่หนูคิดแบบนี้นะ
อืม อืมอืมครับ อืม อืม อืมอืมอืม
เพราะว่ามันมันจะได้บ่กินเราหนักเกินไปหมายถึงว่าคำว่ากินนี่หมายถึงว่ากินทุนเราหนักเราใช้เวลาสองปีนี่เรามีเวลาเฮ็ดอีกอย่างอื่นเราก็เลยกลายเป็นว่าเราขายตัวนี้ถ้าได้กำไร
อืม
นิดนิดหน่อยหน่อยเราก็ยอมขายจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อกำไรต่อตัวก็ประมาณ
แม่นค่ะ ได้ตัวละสามพันสี่พันจั่งซี้ก็ขายออกไปแล้วก็ซื้อมาใหม่เพิ่มจำนวนตัวขึ้นมาก็ก็ขายใหม่ขายใหม่กลายเป็นว่าทุนตัวนั้นมันกลายเป็นว่าซื้อพ่อแม่พันธุ์เข้ามาได้
อ๋อครับ
ค่ะ หรือบางเที่ยชุดที่เราเก็บไว้อยู่แล้วบางชุดนี่เราอาจจะขายแค่สองตัวเราเหลือไว้สามตัวซุมนี้ก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้น
พื้นที่ฟาร์มเท่าใดจักเท่าใดครับทั้งหมด
อ่าจริงๆถ้าตอนแรกที่เฮ็ดก็แค่สามไร่ค่ะตอนนี้หนูก็ถมเพิ่มมาอีกสามไร่ก็เป็นหกไร่ตอนนี้
สามไร่นี่เป็นของฟาร์ม
แม่นค่ะ
ป๊า
ก็ก็ถมมาเรื่อยๆก็เฮ็ดมาเรื่อยๆค่ะก็เราก็มีสัตว์เลี้ยงอย่างอื่นนำเลี้ยงควบคู่กันไปจั่งซี้นะสมัยก่อนก็มีม้ามีแพะมีแกะ
เริ่มจากมีสามตัวแรก อ๋อ ป๊าโธ่เก่งตัวนี้แม่
มีมีงัวจิ๋วจั่งซี้นะก็เลี้ยงมาเรื่อยๆมันก็ผันกันไปจั่งซี้ล่ะตัวนี้มาใส่ตัวนั้นตัวมื้อนี้ขายตัวนี้มื้ออื่นขายตัวนั้นจั่งซี้แหมค่ะ
เออๆครับ อื ม เฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดเองเลยแม่นบ่
อ่าถามว่าในเรื่องการตลาดก็เฮ็ดเองค่ะแต่ถ้าถามว่าคนดูแลก็คนในครอบครัวนำแหน่
อื
แล้วก็จ้างเป็นจ็อบนำแหน่ค่ะคำว่าจ้างเป็นจ็อบก็คือว่าคันมื้อใด
ม อ๋อ ซอยซอยซอยแหน่เก็บขี้เก็บเหี่ยว
ค่ะ มื้อใดบ่ว่างมื้อใดเอ่ออาจจะไปเบิ่งงานหรือมีคุยกับลูกค้านัดลูกค้าส่วนตัวจั่งซี้ก็
อืม
ให้เขามาเป็นจ็อบจั่งซี้แหมค่ะมันมีคนเบิ่งให้อยู่
ในปัจจุบันเนี่ยเรามีทั้งหมดจักตัวครับตอนนี้ครับ
น่าจะร้อยกว่าค่ะ
ร้อยกว่าตัว
ร้อยกว่าตัว
โอ้
แต่ถ้าถามว่าให้นับถ้วนบ่ก็บ่บ่ถ้วนหรอกค่ะเพราะว่าของเข้าอย่างลูกค้ามาถามหนูว่าเลี้ยงมีจักตัวคือมันของเข้าของออกอยู่ทุกมื้อค่ะแทบทุกมื้อมื้อบ่มื้อหนึ่งก็มื้อหนึ่งจั่งซี้แหมค่ะของเข้าของออกอยู่ซุมื้อ
อ๋อ ตลาดมีรองรับอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
ตลาดมันก็คันรองรับก็เป็นตลาดเนื้อค่ะแต่ว่าถ้าตลาดสวยงามจั่งซี้ก็ก็ให้ลูกค้าจับหาเองจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อ
แม่นเรารองรับให้ได้แม่นอ่าในตลาดเนื้อตลาดขน
มีฮอดไปออกต่างประเทศบ่
มีค่ะตอนนี้ก็มีส่งไปมาเลเซียสิงคโปร์
ที่ฟาร์มเรานี่ก็ได้ส่งคือกัน
แม่นค่ะส่งคือกันไปพม่าไปกัมพูชามีมีที่เคยส่งไปอินโดนีเซียจั่งซี้ค่ะ
อ๋อมีการขยายพันธุ์ของเราเองบ่มีบ่
ขย ขยายพันธุ์เราขยายต่ออยู่แล้วค่ะพวกนี้ก็เกิดจากการขยายพันธุ์คอกพู้นก็เกิดจากการขยายพันธุ์เราก็ต่อยอดจากพวกนี้ล่ะค่ะ
คือว่าง่ายการขยายพันธุ์คือพ่อแม่พันธุ์ผสมกันจากฟาร์มของเราเองเลย
มีค่ะแม่นค่ะพ่อแม่พันธุ์ก็อยู่นี่ก็ประมาณ
ตัวนี้แม่นเบิดเลยนี่
แม่นค่ะสี่สิบกว่าตัว
เกิดจากลูกเกิดของเรานี่เอง
แม่นค่ะ
ก็ดีตัวหันของเราเพราะว่าต้นทุนเราก็สิบ่ได้หายบ่ได้ลงทุน
อ่า อ่าบ่ได้ลงทุนหลายค่ะลงทุนก็หนึ่งในเรื่องของอาหาร
อ๋อ
สองการดูแลมันจะมีอยู่แค่สองอย่าง
โอ้
เรื่องอาหารคืออาหารเราซื้ออาหารเป็นกระสอบ
ครับ
วัตถุดิบจั่งใดทุกคนก็ต้องได้ซื้อแต่อย่างที่บ่ได้ซื้อ
ถึงสิผลิตเองก็ได้ซื้อ
ก็ต้องได้ซื้อค่ะอาหารไก่มันบ่ได้เฮ็ดเองเราบ่ได้รำเรามีเราก็ต้องซื้อคือเก่าค่ะ
อ๋อ
รำก็ต้องซื้อ
ครับๆๆ
ข้าวปลายเราก็ต้องซื้อคันเรามีแม่นบ่ล่ะ
เออๆครับผม
อ่าก็ก็มันจำเป็นต้องซื้อก็ต้องซื้ออะค่ะอย่างนี้หนูก็มากักไว้เป็นกะแม่นค่ะ
อ๋อ นั่นคือต้นทุนแต่ว่าอาจก็สิบ่ได้
บ่ได้หลายค่ะ
ทุนบ่ได้หลาย
ค่ะบ่ได้หลาย
เราใช้อาหารเสริมนำบ่ครับ
อาหารเสริมก็หัวอาหารไก่อาหารเสริม
อ๋อ
คันเป็นวัตถุดิบก็สิเป็นพวกผัก อย่าง อ่า
หญ้า
ต้นผักขม หญ้าทั่วไปที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ หรือคันตอนนี้หญ้าหลายก็ หน้าหญ้าก็คือกินหญ้า
ตัดหญ้าให้คือจั่งงัวนี่ตั่วเนาะ
ค่ะ ก็เข้า เข้าเครื่องปั่นแล้วก็เอามาให้กิน
<chuckles> อ๋อ
ผักบุ้งจั่งซี้หลายช่วงนี้ ก็คันหน้าแล้งยังบ่ได้อีหลีหนูก็สิหาผักตบ
อืม
ผักตบชวากับต้นกล้วยเป็นหลัก
อ๋อ
ก็กินคือกันค่ะ
ลดต้นทุนเราลงไปอีก
หลายเติบอยู่หลายเติบ
แล้วก็โปรตีน โอ้ ค่อนข้างสิห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลย
หลายเติบ อุ้ย อย่าว่าห้าสิบเถาะ ประมาณเกือบ ถ้าตอนนี้มันหลักหลักก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ค่ะพวก
ป๊าด
พวกวัตถุดิบพวกนี้แม่น มันลดไปได้หลาย
อืม
อาหารเราก็เปลืองน้อยลง ใจจริงมันก็บ่ค่อยกินดอกพี่ คันเรื่องอาหาร ถ้าตอนนี้เรามีผักอยู่ เราเอามาหว่านเนาะ มาหว่านให้มันกินจั่งซี้
อืม อือ ๆ
อาหารนี่มันจะบ่ใกล้เลย มันสิกินผักเขียวเป็นหลักกว่า
อ้าว เหรอ
ค่ะ อย่าลืมว่าเวลามันอยู่ทะเลทรายมันก็จะกินเม็ดทราย กินเม็ดกรวดหลายกว่า
เขาเป็นนกอยู่ในเขตทะเลทรายเนาะครับเนาะ
ค่ะ
แต่แต่ตัวนี้เราเอามาอยู่นี่เราก็เลี้ยงได้คือกัน
แอฟริกาแถวอียิปต์ เลี้ยงได้ค่ะ ทุกคนเลี้ยงได้เบิด
อืม
อยู่ประเทศใดก็เลี้ยงได้ค่ะ อยู่ประเทศเมืองหนาวก็เลี้ยงได้
อืม
เมืองร้อนก็เลี้ยงได้ แต่จริงจริงนกกระจอกเทศพวกนี้มันจะเป็นสัตว์เมืองร้อนซะหลาย
อื ม ครับ
แม่น บ้านเราก็บ่ได้ต่างกันกับอากาศบ้านเขาคือกัน
เนาะครับ มีร้อนชื้นคือกัน
แม่นค่ะ
อุ๊ย เก่ง ๆ ๆ
แต่ว่าบ้านเรามันก็แค่ฟักบ่ได้แค่นั้นล่ะ มันต้องใช้ตู้ฟัก
อืม นี่ตอนนี้เราเลี้ยงมาแปดเก้าปีตอนนี้ครับ เรามีรายได้จากตรงนี้
ค่ะ รายได้หนูจะตัดแบ่งเป็นอยู่จักสามส่วนสี่ส่วน
ครับ
อ่า รายได้ขายนกขุน รายได้ขายนกสวยงาม รายได้จากการขายเปลือกไข่ ขายขน ขายไข่ที่บ่มีเชื้อ ไข่ที่มีเชื้อหนูจะบ่ได้ขาย
อ๋อ
ค่ะ ลางคนบอกว่าโทรมาเห็นบอกว่าขายไข่บ่มี อ่า ขายไข่มีเชื้อ หนูบ่ได้ขายนะคะ ถ้าเป็นฟาร์มจริงจริงแล้วเราเฮ็ดได้อยู่แล้ว เราบ่ได้จำเป็นต้องขายค่ะ
อื
คือเราขายคุณภาพไปดีกว่า
ม
คันสิซื้อก็ซื้อเป็นโตไปเลยจั่งซี้แหมค่ะสิเป็นจั่งซั้น
อืมครับผม เฉลี่ยกันต่อเดือนที่มีรายได้เพื่อสิมาหมุนเวียนในฟาร์มจักกัน
อ่า หกหลักขึ้นไปค่ะ
ป๊าด
ค่ะอันนี้ค่ะ
หกหลักประมาณเท่าใดล่ะรึ จักแสนล่ะครับ
ก็อยู่ประมาณก็แถวนั้นก็อยู่ประมาณแล้วแต่ค่ะ ลางเดือนก็คันหักจากต้นทุน หักจากค่าใช้จ่าย หรืออาจสิหักจากการ อ่า แลกเปลี่ยนของขนส่ง
หาร
ค่าอาหาร
ยา
ยารักษาโรค
อื
ค่าดูแลจั่งซี้แหมค่ะ
ม
ก็อยู่ประมาณคันนั้นกันเก็บบ่ได้ก็สองแสนกว่าอยู่
อืม
ต่อเดือน แต่บ่แม่นว่าเฮ็ดอย่างหนูเฮ็ดแล้วบางคนนี่อยากได้ราคา อยากได้รายได้แบบหนูก็มันก็เริ่มต้องเริ่มต้น ค่ะ อาจจะเฮ็ดได้ดีกว่าหนูก็ได้ลูกค้าบางคน
อืมเห็นเลี้ยงแบบนี้เนาะ
เพราะว่าจำนวนนกมันหลายมันก็เลยได้หลายค่ะ
แม่น
แต่บางคนสิเลี้ยงหนึ่งคู่ให้มันได้รายได้แบบแบบของหนูมันก็มันก็เป็นไปบ่ได้อะค่ะ
อือๆ มันก็เป็นไปบ่ได้
ก็ต้องค่อยค่อยเขยิบขึ้นมาแม่น แต่ถ้าถามว่าคุณเฮ็ดได้บ่ อย่างหนูหนูเฮ็ดได้คุณก็ต้องเฮ็ดได้คือกัน บ่มีหยังในโลกนี้คนเราเฮ็ดบ่ได้ค่ะ เรื่องรายได้อะค่ะหนูอยากคาดหวังในเรื่องการใส่ใจ
อือ ๆ
การเลี้ยงดูก่อน
อาๆครับ
ทุกอย่างแล้วมันจะตอบแทนเรากลับคืนมา
อ๋อ
แม่น เมื่อใดที่เราใส่ใจมันการเลี้ยงดูของมันเนี่ย มันจะตอบแทนกลับคืนมาให้เราโดยที่เราบ่ต้องไปเรียกร้องหยังจากมันเลยค่ะ พ่อแม่พันธุ์ก็ราคาหลักแสน คู่ละแสนขึ้นไปค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แสน แสนสอง แสนห้าก็มีแล้วแต่
อืม จั่งตัวเห็น ๆ นี่อยู่ประมาณเท่าใดล่ะครับ ตัวเห็น ๆจับเบิ่งแหน่ครับ
อย่างพวกนี้ก็อยู่ตัวละหมื่นค่ะ
ตัวนี้ตัวละหมื่น
แม่น อย่างพวกนี้ก็อยู่ตัวละหมื่น
จากลูกเกิดของฟาร์มเราเลยครับ
แม่นค่ะ
อืม เอ้า คันแม่นว่าตัวสองพันสามพันนี่บ่แม่นเดะเนาะครับเนาะ
บ่มีค่ะ มีแต่เพจปลอมเท่านั้นค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
ช่องทางออนไลน์ซุมื้อนี้มันมีเรื่องที่คนเข้าเรื่องว่าโดนเพจปลอมโดด
ค่ะ
โดนโกงมิจฉาชีพหลายเว้ากันตรงตรงเลย
ค่ะ
ช่องทางจริงที่สิสามารถติดต่อหาเราได้นี่
ให้สังเกตง่ายง่ายก็ได้ค่ะ คันเขามีของก็ขอวิดีโอคอลเบิ่งของ หรือเอาง่ายง่ายก็คันอยากให้ อืม สบายใจเนาะ วิดีโอคอลเบิ่งของหรือมารับของเอง คันเพจจริงนี่เขาบ่ได้เว้าหยังหลายค่ะ ลูกค้าสามารถ call มาเบิ่งของได้ อย่างหนูนี่คันลูกค้าบ่มั่นใจสามารถ call มาเบิ่งของได้ หรือ location หนูปักหลักให้แบบถูกต้องอยู่แล้วก็คือโบวี่ฟาร์มนกกระจอกเทศ
แนะนำให้มาที่ฟาร์ม
แม่นค่ะ แนะนำให้มาที่ฟาร์มตอนนี้ถามว่าหนูมีเพจปลอมบ่มีค่ะ มีคือกันตอนนี้กำลังก่อปัญหาให้หนูเกิดอยู่ มันเกิดปัญหาอยู่ จริง ๆ มันเกิดปัญหามาทุกปีแหละค่ะ ทางฟาร์มเราก็บ่รู้ว่าเราสิแก้จั่งใดเพราะว่าเราก็แจ้งความแล้วแหมค่ะ แต่ถ้าแบบว่าลูกค้าบ่มั่นใจให้ลูกค้าโทรมาที่เบอร์หนูก็ได้ค่ะ เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์
นั่นโดยตรงหาโบวีเลย
แม่นค่ะโดยตรงเลยค่ะ แม่น
เพจแท้ของแท้เราเลย
แม่นค่ะ อันนั้นของแท้เลยค่ะ call มาเบิ่งของเลย หรือว่า add add ไลน์มาเปิดวิดีโอคอลเบิ่งของสบายใจเมื่อทุกคนเห็นหน้าหนูแล้วเขาจะบอกว่าเออของจริงหรือบ่จริงก็ให้ call มาแม่นเพราะว่าหนูมีของอยู่แล้วหนูบ่จำเป็นต้องไปเว้าหยังหลาย <laughs> จั่งซี้แหมค่ะคันแม่นโอนนอกเหนือจากบัญชีนางสาวมรวรรณ จตุเทนแล้วหนูจะบ่รับผิดชอบประการใดทั้งนั้นค่ะ
โอ
แม่นหนูแจ้งไว้แบบนี้ดีกว่า
้โอเคครับผมแจ้งมาดีแบบนี้ดีกว่าเนาะ
แม่นค่ะค่ะ
มีลูกค้าโทรเข้าทุกมื้อเลย
ทุกมื้อค่ะ มีออกอยู่ทุกมื้อถามว่าบ่มีออกก็ส่วนน้อยค่ะ เช่นอ่าขนส่งปิดก็อาจจะเป็นวันอาทิตย์หรือกับวันจันทร์เนาะขนส่งมันจะปิดอยู่สองมื้อแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ของด่วนหรืออยากได้ของไวก็สิมีรถด่วนรถด่วนนี่สิเข้าทุกมื้ออยู่แล้ว
อืม
อย่างมื้อวานก็สกลแหน่ร้อยเอ็ดแหน่จั่งซี้แหมค่ะ แล้วแต่คันอย่างภาคเหนือก็วันก่อนก็ไปพิษณุโลกไปวัดจั่งซี้นะค่ะ
ป๊า
ไปหลายหลายหม้องอยู่ค่ะ คนเริ่มเลี้ยงก็เริ่มเลี้ยงจั่งซี้แหมค่ะ
คนเริ่มเลี้ยงก็เลี้ยง
ค่ะ
คนบริโภคเนื้อก็บริโภค
ค่ะ
โอ
มันมันมันมีส่วนตรงนั้นอยู่
้ครับ
นกเช่นแบบขนหล่นจั่งซี้เขาก็สิโทรมาอัปของไว้อยู่ซุมื้อ ถ้ามีของก็เอาไว้ให้อ้ายเขาเด้อ หรือถ้าคนที่เลี้ยงอยู่จั่งซี้ค่ะ เก็บขนเก็บหยังแล้วอยากจะนำมาขายอยู่ทางฟาร์มเรา เราก็ยินดีรับซื้อค่ะ
อ่าๆโอเคโอเคครับ
ขนจั่งซี้น่ะค่ะ รับอยู่ค่ะ